เพชรนรินทร์ สอสละชีพครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือน
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
สอสละชีพครับ
ที่ลพบุรีเนาะมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
ครับ มีพี่เมืองลบแล้วก็นาตาลี แล้วก็พวกพี่ที่ค่าย
ก็คือในค่ายที่ช่วยกัน
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบสองหกสิบสอง
อืม เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับพยัคฆ์เล็ก เคยเจอกันยัง
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ไม่ไม่เจอ
หาดูแล้วไม่เจอแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ฝีมือ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อยเนาะแล้วดูอาวุธเขาว่ามาแบบไหนใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
อืมอย่างก่อนปิดโควิดนี่เราต่อยไว้ที่ไหน
ไม่ได้ต่อยเลยครับ
หยุดยาวเลยเหรอเราหยุดมากี่ปี
ครับ หยุดมาปีหนึ่งได้
ปีหนึ่งได้
ครับ
แล้วไฟต์ล่าสุดก่อนที่จะหยุดนั่นเลยอ่ะเราจำได้ว่าเจอใคร
เจอกับเพชรภูพานครับ
เป็นไง
โดนต่อยครับ
แพ้เข้ามา
ครับ
อืม น็อกหรือว่าอะไร
นอก
น็อกแล้วก็หยุดยาวมาเลยยันเนี้ย
ครับ
โอ้ปีปีกว่า
โควิด ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไปไหน
ครับ
แล้วคิดว่าไฟต์นี้มานี่ร่างกายเราเป็นไง
ร่างกายดีครับพร้อมครับ
สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ
ครับ
อ่าเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วครับ
รวมได้ เจ็ดสิบได้
ประมาณเจ็ดสิบกว่าไฟต์ได้ ได้ไหม
ได้ครับ
อืมอ่ะเราคนจังหวัดอะไรครับ
ลพบุรีครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเชียร์ด้วยนะครับ เพชรนรินทร์ไฟนี้ทำให้เต็มที่ครับ
ไฟต์นี้ เกิดไม่เกิด
อะไรนะ
เกิดไหมไฟต์นี้ต้องเกิดไหม
ต้องเกิดครับ
ต้องเกิดนะ
ครับ
คิดว่าเมื่อกี้น้ำหนักเรามาเกินหรือมาขาดเมื่อกี้เห็นเข้าไปชั่ง
เกิน ศูนย์จุดสี่ ครับ
ศูนย์จุดสี่โอ้ยนิดเดียวโอเคขอบคุณมากน้องชายครับ
ครับ ครับ ครับ